มารู้จัก Dehya กันมากขึ้นในกิจกรรม บันทึกการเดินทางของทรายสีชาด คลิกเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นก็เสร็จแล้วนะครับผมแลกรับ สี่สิบ Primogems ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถเข้าผ่านตัวเกมได้นะครับจะต้องเข้าผ่านเว็บไซต์เท่านั้น ผมเนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ใน pin comment นะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าจากตรงนั้นได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆใครที่อยากเข้าเกมนะครับก็แวะเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับผมแล้วก็จะเห็นตัวของกิจกรรมบันทึกการเดินทางของทรายสีชาดตัวนี้นะครับผมก็จะมีรูปตัวละคร Dehya อยู่เนาะก็คลิกเข้าไปเลยครับกิจกรรมนี้นะครับจะมีระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยเกิน สิบนะครับจะเข้าร่วมได้ก็เรียกว่าเข้าร่วมได้เกือบทุกระดับเลยเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกิจกรรมกันนะครับใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับเติมผ่าน UID ได้ด้วยอย่าลืมไปเติมกันนะครับลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับผม กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับผมแหมพอคลิกเข้ากิจกรรมมาแล้วเพลงก็เพราะมากๆเลยมาพร้อมกับหน้า Dehya ที่สวยมากๆเลยครับผมผมรู้สึกอยากทำเสียงละมุนละมุนไปกับเพลงเลยครับโดยในตอนเริ่มต้นนะครับเราก็จะคลิกเพื่อเริ่มเข้าไปครับหลังจากนั้นเราก็จะมาคลิกเพื่อกางม้วนภาพกันครับผมเริ่มต้นนะครับก็มี Dehya เนี่ยมาคุยกับคุณหนูของเราอยู่นะครับผมก็บอกว่าเมื่อคืนหลับสบายดีไหมวันนี้เราจะต้องเดินทางกันไกลหน่อยนะคุณหนูดัญญาศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่าพร้อมเดินทางแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าทิวทัศน์ของทะเลทรายเนี่ยจะดูสวยงามขนาดนี้นะครับผมคุณหนูของเราเนี่ยปกติแล้วเขาอยู่ในเมืองที่ฝั่งเป็นต้นไม้เนาะแต่คราวนี้เขาเดินออกมาที่ทะเลทรายครับผมใครที่อยากให้กิจกรรมเสร็จเร็วนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดคลิกค้างเพื่อเร่งความเร็วตรงนี้ได้ครับผมดุกดิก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 ไปอย่างนี้ครับผมและเราก็เดินมาเจอกับน้องตัวแรกของเราครับพาคุณหนูมาเจอน้องแมกุจิทะเลทรายครับผมนี่คือแมลงในทะเลทรายเหรอเจ้าตัวเล็กพวกนี้นะครับมีชื่อว่าสกาแลบพวกมันสู้งานมากเลยนะถึงจะโดนพายุทรายพัดตกลงมานะครับผมก็ยังเข็นลูกบอลดินนะครับขึ้นไปบนเนินทรายต่อไปเป็นแมลงที่มีความมุ่งมั่นขนาดนี้เลยทีเดียวครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ข้อมูลของเจ้าแมลงตัวนี้มาเราก็จะทำการแชร์ก็ได้หรือว่าจะทำการปิดไปก็ได้ครับกดยืนยันและก็พาคุณหนูเดินทางกันต่อครับดุกดิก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 น่ารักมากๆเลยทุกคนมาดูที่กองทรายที่สองครับผมคลิกที่กองทรายเข้าไปก็จะมีตัวของเดนโดคริสตัลไฟนะครับบินออกไปสิ่งพวกนี้ทำไมเขาถึงไม่อยู่ในกองดินล่ะก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดจากทะเลทรายที่โหดร้ายครับนอกจากคนที่ซ่อนตัวอยู่ในตัวของกองทรายแล้วก็ยังมีพวก fungus ด้วยนะแมงป่องก็มีเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันไปครับและก็ออกเดินทางกันต่อดุกดิกดุกดิกดุกดิกกันต่อครับโอ้เดินทางไกลเลยนะครับผมในทะเลทรายของเรานะครับเดินทางค่อนข้างไกลเลย มาถึงลูกมะพร้าวอ้าวเดินผ่านไปแล้วนะครับถ้าคุณหนูเดินทางมาเบื่อแล้วนะครับลองขี่น้อง Sumpter Beast ตัวนี้ดูนะครับผมจึ๊บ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 ปีนขึ้นไปนั่งแล้วโอ้โหน่ารักมากๆเลย Dehya ก็พักผ่อนหน่อยเหอะ Dehya ก็บอกว่าไม่เป็นไร Dehya นี่เคยชินกับการเดินทางบนทะเลทรายแล้วครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ได้ตัวของข้อมูลบอกว่า Sumpter Beast ตัวนี้คือเพื่อนของมนุษย์ครับเราก็กดยืนยันไปครับผมและก็ออกเดินทางกันต่อครับโอ้การเดินทางอันแสนยาวไกลในทะเลทรายครับผมอุ้ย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 เมื่อกี้อะไรเอ่ยดุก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 วิ่งผ่านไปอีกแล้วนะครับผม Dehya คือดูอบอุ่นมากๆเลยทุกคนเป็นตัวละครที่ทำ character ออกมาได้อบอุ่นมากๆเลยเป็นคนดีคนดีครับดูแลทุกคนเป็นห่วงเป็นใยทุกคนตลอดเวลาเลยครับและเราก็เดินทางมาถึง Oasis นะครับผมที่นี่เหมาะกับการตั้งแคมป์มากๆเลยโดยเดี๋ยวเราจะทำการจุดไฟกันครับแหม แล้วก็มานั่งตั้งแคมป์กันครับไม่คิดเลยว่าวันที่ฉันได้สัมผัสกับทิวทัศน์ในสมุดภาพด้วยตัวเองเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับคุณหนูของเราได้ออกจากตัวของเมืองซูเมรุมาออกเดินทางในทะเลทรายกันอย่างจริงจังครับและเราก็มาพักกันที่ทามัดโอเอซิสครับเช้าวันถัดมาครับผมอรุณสวัสดิ์เราก็ไปชมทิวทัศน์กันต่อครับ Dehya บอกว่าฉันต้องเดินทางไปทำธุระที่เมืองซูเมรุแล้วแล้วคุณหนูจะกลับไปด้วยกันเลยไหมคุณหนูก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะอยู่ที่นี่ก่อนอยากอยู่ดูแลพวกเด็กๆหรืออะไรที่นี่ก่อนนะครับผมแล้วก็ให้เงิน Dehya เป็นค่าตอบแทนครับนั่นก็เป็นบันทึกการเดินทางนะครับผมในทรายสีชาดของ Dehya นั่นเอง อบอุ่นหัวใจมากๆครับหลังจากนั้นครับก็จะขึ้นมากลางหน้าจอครับว่ารับครับผมเราก็กดรับเข้าไปเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลของกิจกรรมนี้ครับสี่สิบ Primogem และของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับผมกดยืนยันไปเลยปุ่มเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นการดู wallpaper นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดคลิกดู wallpaper แล้วก็กดทำการแชร์กิจกรรมครับทำการเซฟภาพนี้เก็บกันไว้ได้นะทุกคนนี่เพื่อนๆก็จะสามารถดาวน์โหลดตัวของ wallpaper เก็บกันไว้ได้นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถปิดไปได้เลยครับเพื่อนๆใครอยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สามารถกดตัวของสัมผัสประสบการณ์อีกหนึ่งครั้งได้นะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าโอเคอิ่มเอมใจแล้วได้รับเพชรสี่สิบ Primogem แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกิจกรรมนี้เท่านี้เลยครับส่วนในของรางวัลนะครับเขาก็จะส่งกลับมาในเกมนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่จดหมายได้เลยของรางวัลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาอย่างรวดเร็วครับนี่เลยบันทึกการเดินทางของทรายสีชาดครับเพื่อนๆก็กดรับของรางวัลได้เลยครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมบันทึกการเดินทางของทรายสีชาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมสั้นๆแบบนี้ผมรู้สึกว่ายิ่งเห็น Dehya นะครับไม่ว่าจะเป็นในกิจกรรมนี้ก็ตามหรือว่าใน teaser ของตัวละคร Dehya ก็ตามนะครับผมก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยเป็นตัวละครที่แบบทำไมดูเป็นคนอบอุ่นหัวใจขนาดนี้จิตใจเท่ามหาสมุทรโอเอซิสใดๆเลยครับผมสุดยอดไปเลยครับสำหรับ Dehya ครับก็ถ้าตัวละครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปเปิด Dehya กันนะทุกคนอย่าทิ้ง Dehya กันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามพันหกร้อย Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ Dehya ก็ขอตัวไปนั่งพักผ่อนต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.